สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณมีอะไรที่ทำให้พวกศัตรูสะดุดนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ อืม Temperance นะคะ โอ้ ตามด้วย King of Swords Eight of Wands นะคะ โอ้ว้าว The Emperor อ๋อ เจอกันอีกแล้ว Page of Cups นะคะ อืม ตอนขึ้นมาใบแรกกำลังนึกอยู่ว่า ทิศทางดูเหมือนจะค่อนข้างชิลแต่เอาจริงๆมี มีความดุอยู่ในอยู่ในตัวคุณเยอะเลยนะ คือ เรารู้สึกว่าคุณ คุณมี มีด้านหนึ่งอ่ะ มันไม่ถึงกับเป็นด้านมืดนะ แต่มันเป็นด้านที่ผู้คนไม่ค่อยเห็นอ่ะ ไม่ไม่รู้ว่าคุณมี มีความเด็ดขาด มีความแบบ ตัดสินใจอะไรที่แบบ ตัดแล้วตัดเลยอ่ะ ถ้าได้คิดถ้าได้ตัดสินใจอ่ะ มักจะไม่ย้อนกลับไปด้วยนะ สิ่งนี้ค่ะ มันทำให้ ผู้คนน่ะที่เขามองคุณมาจากข้างนอกอะค่ะ ที่เขาคิดว่า คุณดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบไม่น่าจะขึงขังเนาะ ไม่น่าจะมีมุมที่จริงจังอะ คือเขามองคุณค่อนข้าง อ่อนหวาน อ่อนโยน หรือว่า ถ้า มองแบบ อืม เป็นศัตรูจริงๆ ก็ต้องมองว่าแบบอ่อนต่อโลกเนาะ หรือแบบอ่อนแอไปเลยก็ได้นะคะ แต่เราคิดว่ามันเหมือนเป็นกับดักมากกว่านะ คือ เอ่อ ที่ ที่วางรูปแบบของตัวเองหรือว่า สิ่งที่คนอื่นเห็นนั้นน่ะ มันเหมือนกับ เป็นกลอุบายอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณ มีวิธีจัดการ มีวิธีโต้ตอบ มีของอยู่ในตัว แต่ไม่ได้อยากประกาศให้ใครรู้ คือไม่ได้ไม่อยากเป็นศัตรูกับใครอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย มีใครเข้ามาแบบยุ่งวุ่นวายหรือว่ามาล้ำเส้นคุณมากเกินไปจริงๆ ถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องจัดการอะไรสักอย่าง คุณจะลุกขึ้นมาจัดการได้ชนิดที่ว่า อีกฝั่งหนึ่งจะตั้งรับไม่ทันเลยอ่ะ เขาจะเขาจะงงว่า เอ่อ ทำไมคุณมีลักษณะ แบบนี้หรือว่ามีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เช่นว่าถ้า ถ้าเป็นในความสัมพันธ์ทั่วๆไปแล้วกันเนาะ หน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย ภายนอกหรือว่า คนทั่วไปมองมาก็จะมองว่า เอ่อ คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ดูเหมือนเป็นคนยอมคนน่ะ ดูเหมือน ไม่น่าจะมีวี่แววจะสู้จะหือจะอืออะไรกับใครนะคะ หรือว่า ดูเหมือนจะแบบ ไม่ค่อยขัดอกขัดใจอะไรกับใครด้วยซ้ำอ่ะ ไม่อยากมีปัญหาอะไรก็ได้ง่ายๆทำนองเนี้ย แต่คำว่าง่ายของคุณน่ะ คือคุณมีเส้นมีขีดจำกัดของตัวคุณเองอยู่ แล้วก็ ขีดจำกัดนั้นน่ะ คุณวางไว้ค่อนข้างลึก ความหมายก็คือคุณ คุณสามารถยอม ให้ใครกดดันคุณได้ในช่วงระยะเวลาประมาณนึง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคือแบบมัน มันเยอะจนเกินไปหรือว่า มันกระทบตัวตนจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้ว คุณเริ่มไม่โอเค หรือว่าความสุขที่คุณเคยมีอ่ะ มันเริ่มหายไปอ่ะ คุณจะเริ่มลุกขึ้นมาปกป้องความสุขของตัวเองละ แล้วคุณจะไม่ไว้หน้าใครเลยด้วยซ้ำ ไม่สนว่ายิ่งใหญ่มาจากไหนนะคะ เหมือนแบบ เรามองว่าคุณเป็นคนเก่งเนาะ เป็นคนที่มีไหวพริบดีด้วยซ้ำ แต่แบบ แค่ไม่โชว์ออฟเฉยๆ หรือว่า ไม่ ไม่เห็นจะต้องไปอวดใครเลยเนาะ มีอะไรดีก็ ดีก็ดีเงียบๆก็ได้นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อน ไม่รู้สึกว่า จะต้องเอาความดีไปเป็นป้ายแขวนคอให้ใครชื่นชมหรืออะไรอย่างไรนะคะ ใครจะรักใครจะศรัทธาก็ ให้เขาเห็นเนื้อแท้ของตัวคุณจริงๆ ถ้าใครไม่เห็นก็ช่างปะไรเนาะ ไม่ได้แคร์ ไม่ได้ขอใครกิน เราก็เรารู้สึกเหมือนบางทีลึกๆอะเหมือน เหมือนคุณทำแบบนี้เอาไว้ลองใจคนอะให้ดูว่าเห็นว่าเป็นคนที่ง่ายเป็นคนที่ ดูไม่ยุ่งยาก คือแบบ ให้ให้เห็นไปก่อนว่าอ่อนอะโดยที่เดี๋ยวถ้ามีอะไรขึ้นมาจริงๆอะเดี๋ยวคุณ จัดการกับคนเหล่านั้นได้เองนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม แต่คือแบบคือลึกๆอะมันมีความไม่ยอมอยู่นะ เพียงแต่ว่าคุณจะไม่ได้แบบว่า หัวเสียทันทีทันใด คือเมื่อไหร่ที่ใครมาแหย่ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ใช่แบบว่าแหย่ปุ๊บแล้วคือเดือดเลยอะ ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น เอาจริงๆนะ เป็นคนที่จุดเดือดนี่คือแบบ ถ้าเป็นอุณหภูมิน้ำจะร้อยองศาใช่ไหมถึงจะเดือดอะ จุดเดือดของคุณคือแบบลากไปได้ยาวไกลมากๆเลยนะเป็นคน เป็นคนที่เรารู้สึกเหมือนเหมือนมีความเป็นเหยี่ยวอะเหยี่ยวนกใช่ไหมคือแบบเวลาเขาเล็งเขาจ้อง เอ่อออกหากินอะเขาจะไม่ได้แบบ มองปุ๊บแล้วไปปั๊บอะเหมือนมองไกลๆมองนานๆมองให้แน่ใจแล้วก็จัดการทีเดียวเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยอะไรทำนองเนี้ย คุณก็เป็นคนลักษณะแบบนั้นเหมือนกัน อันนี้แหละมันทำให้หลายคนอ่ะเขาย่ามใจใช่ไหมรู้สึกเหมือนแกล้งได้รู้สึกเหมือนกดดันได้รู้สึกทำอะไรก็ได้ก็คิดว่าจะทำได้ตลอดไปจนวันหนึ่งอ่ะมันจะมีวันที่คุณแบบไม่เอาเลยไม่เอาอะไรอีกเลยนะคะอาจจะแบบ ตัดคนคนนั้นออกไปจากชีวิตเลยเหมือนแบบเตะชักปลั๊กไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วแล้วถ้าเดินออกมานะไม่มีคำอธิบายแล้วนะไม่ต้องมาถามด้วยว่าเพราะอะไรนะคะคือแบบ คือถ้าใครปล่อยให้คุณ ทะลุจุดเดือดของตัวคุณไปแล้วอ่ะนั่นก็แปลว่าคุณได้ทำทุกวิถีทางแล้วหรือว่ามองแล้วว่าคนนี้ได้ให้อภัยอย่างที่สุดแล้วยอมอย่างที่สุดแล้วใช้ความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ ตัวเองรู้ตัวเองมีความสามารถแล้วเขาก็ยังไม่หยุดความเลวในตัวเขาเสียที คุณก็จะจัดการเอาตัวเองออกมาได้เองโดยที่ไม่รู้สึกเสียดาย จะเสียใจนิดนึงแต่แบบ มันโล่งใจมากกว่าที่แบบอืม เราทนคนนี้ได้ขนาดนี้เลยเนาะแบบอืมความอดทนเราก็มีเยอะเหมือนกัน อะไรประมาณนี้คือแบบเหมือนเป็นคนที่อดทนจนถึงที่สุดจริงๆนะแต่บทจะเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยคือแบบคนจะงงอ่ะงงแบบ ทำไมไปทางนี้ได้อ่ะทำไมมีทางไปอ่ะทำไมคนที่เคยยอม เอ่อเขามาตลอดกลายเป็นแบบ มีทางใหม่แล้วส่วนใหญ่อ่ะ หลายคนเรารู้สึกเลยว่าหลายคนอ่ะที่ปล่อยคุณอ่ะหลุดมือไปนะ หรือพวกศัตรูที่ถ้าเขาผ่านจากคุณไปแล้วหรือว่าคุณเดินออกมาออกไปจากชีวิตคุณไปแล้วเนี่ย หลายคนมองกลับมาเขาจะรู้สึกทั้งเสียใจทั้งเสียดายคือ จะบอกว่าชาตินี้ก็ไม่น่าจะหาคนที่แบบดีกับเขาหรือว่าปฏิบัติกับเขาได้เหมือนกับคุณใครจะยอมใช่ไหมแบบทำขนาดนี้มีแต่คุณที่แบบเออยอมก็แล้ว ขอโอกาสก็แล้วบอกให้ปรับปรุงก็แล้วคือแบบทำทุกวิถีทางจริงๆอ่ะทำจนแน่ใจว่าไอ้คนเนี้ยมันยิ่งกว่าสันดานไปแล้วแหละ คือแบบไม่มีทางแล้วแหละความดีที่คุณพยายามจะแชร์จะแบ่งปันน่ะ ไม่มีผลอะไรกับคนนี้แล้วคือเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะมันเป็นบัวที่ยิ่งกว่าใต้ตมอืมหมด ใช้คำว่าหมดปัญญาเลยละกันหมดปัญญาที่จะขุดที่จะช่วยเหลือแล้วคือ ที่คุณยอมอ่ะคุณหวังว่ามันจะมีสักวันที่คนเหล่านี้จะลืมตาตื่นหรือว่าแบบมีสติคิดได้ แล้วเลิกทำตัวแบบเนี้ย คือ เอ่อ สิ่งที่เขาทำมีผลกับคุณก็ใช่ แต่ว่าคุณมองว่าคุณหวังดีกับคนเหล่านี้มากกว่า แต่ความหวังดีของคุณนะมันไม่ได้มีประโยชน์ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเสียเวลากับตรงนี้ มานานพอสมควรแล้วเนาะ ก็เลยบทจะไปก็ไปเลยนะคะ ไปแบบไม่หันหลังกลับมาอีกเลย แล้วทุกๆครั้งที่คุณเดินออกจากคนเหล่านี้ชีวิตคุณเหมือนสูงขึ้นนะ เหมือนแบบได้บำเพ็ญบารมีแบบเต็มที่เต็มอิ่มแล้วเนาะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ขัดเกลาใจตัวเอง ใช้ความอดทนอย่างสูงยิ่งมากๆแล้ว แล้วก็ มันยากมากนะ การที่อยู่ใกล้กับคนที่แบบ ไม่ดีต่อใจอ่ะ เราพยายามรักษาใจของตัวเองให้ดีอะค่ะ ซึ่งคุณทำทำออกมาได้ดีนะ ในท้ายที่สุดอะ มันเหมือนกับคุณเล่นเกม เล่นเกมกับศัตรูว่าใครจะชนะ แต่ความชนะของคุณคือการที่คุณเอาชนะใจตัวเองได้นะ เอาชนะใจในที่นี้ก็คือ เอ่อ เจอสิ่งเลวร้ายอะ สิ่งเลวร้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความดีหรือความเป็นตัวตนของคุณเนาะ แล้วก็ มันเหมือนเป็นบททดสอบอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณเก็บ skill ในแต่ละช่วงชีวิตของตัวคุณไปเรื่อยๆ อันนี้แหละเป็นเรื่องที่ เอ่อ เรามองว่า ถ้า เรามีความรู้สึกว่าเอา เอาจริงๆคุณดูเหมือนเป็นคนไม่น่ากลัวนะ แต่ความน่ากลัวของคุณก็คือแบบ อย่าเป็นศัตรูกับคุณเลยจะดีกว่า พอถ้าเป็นแล้วอะ เหมือนกับแบบ มันน่าเสียดายเนาะ คือแบบ เอ่อ ชีวิตของใครคนนึงการที่เราจะเดินมาเจอกันอะไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ถ้าเจอกันแล้วไม่สามารถทำให้ต้นไม้แห่งความดีของตัวเขาและตัวคุณเจริญเติบโต ต่อไปด้วยกันได้ มันน่าเสียดายเหมือนกับ มีสิ่งดีๆมาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วอ่ะ เขาคว้าไว้ไม่ได้อ่ะ เราก็ได้แต่อาจจะแบบ อืม เราช่วยเต็มที่ก็ส่งเขาได้เท่านี้ละกัน หวังว่าวันหนึ่งอ่ะ เขามองย้อนกลับมา แล้วจะได้เห็นว่าทุกความพยายามที่คุณตั้งใจลงไปนั้น มันเพื่อตัวเขาจริงๆ เขาไม่ได้ เอ่อ คุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้เลย อาจจะแบบ เอ่อ ได้ในการขัดเกลาตัวเองเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ ถ้า คนที่มาวุ่นวายกับคุณอ่ะ คิดสักนิดนึง มีสติสักหน่อย ทบทวนดีๆอ่ะ เขาจะมีโอกาสปรับปรุงชีวิตของตัวเขาเอง แล้วก็ เขาจะสามารถอัพเลเวล ตัวเขาได้เหมือนอย่างที่คุณทำนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย